ใส่บาตรกันตื่นแต่เช้าเช้านะคะวันนี้ สวัสดีทุกท่านนะคะ โอ้ย อันนี้ก็มวน จมเมี่ยง ฮะ จมหยังอุ่ม เอาใส่บาตรยามเช้าๆนะคะ เอาบุญมาฝากพี่น้อง
อ่ะอันนี้มา
<laughs> หน้าเบิดไปทางใดนั่นฮะ เบิดไปยังนั่น
อืม นั่ง ยังสั่นอืม อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอนามาวาทันติอายุวโนสุขังพลัง
<laughs>
พันนามาหาเลยมันนี่ยังเนาะ
ใส่บาตรยามเช้าๆนะคะ โอ้ยโอ้ย ไปทางใดนั่น
หน้ามาเลยหน้ามีเดียว วัวเหรอ
โอ้ย ไปหากินกะเพราก่อน ยามมื้อเช้า กินกะเพราจังไดผุนคุณนายคืออยู่ผุน ออกมาออกมา เขาไปยังน้ำปลานั่น หืม เขาไปยังน้ำปลานั่น คุณนายอยู่พุ่นค่ะพี่น้อง อืม ตังออกมาออกมาออกมาขึ้นไปยังนั่น หาหนู ตังสิหาหนูตินั่น แบ่งพากันไป หาหยังคุณนายหาหยัง เออ
เพี่พี่มามามาตัง ตังตัง ตัง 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 มาพี่มามา ตังมา มาพี่พี่ มามามา
ไปแล้ว
มา
มามาคุณนายมา เอ้ย เออไปไปอื่นกัน อื่นเอาคุณนายแน่ <laughs> เด็กหน่อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปทางใดนั่น เขาป่าเขาดงไปแล้ว คุณนายไปใส่คุณนายพาคุณนายเข้าป่าแล้ว อืม เด็กหน่อย เด็กหน่อยสิพากันแล่นเล่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยหยอกกัน อยากเล่นนะเขา หัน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  อย่าไปในตังเด้อ น่าได้ยังมาเล่นนั่น ปะปะ แน่ ปะ ขวดน้ำสม ขยะมาแต่ใส่ เฮ้ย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 ถอยหลังก็เป็นถอยหลังก็เป็น อยากหาเล่นกับคุณนายคุณนายก็จักไปใส่ ตาเงอเอออย่าเข้าไปเด้อนั่น เด็กหน่อย โอ้ยพระอาทิตย์บ่ทันขึ้นเย็นเย็นพี่น้อง อย่าเข้าไปเด้ออย่าเข้าไปเด้อ เฮ้ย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 หาแม่ดีกว่า หาแม่ดีกว่า เล่นน้ำแม่ดีกว่าตีหล่ะ ตังก็หาย มึงบึงบึงไปทั่วแล้ว กอไผ่หน่อย กอไผ่บ่ท่านได้เป็นใบ ตังไอ้ตัง เออตังไอ้ตัง เออ ไปใส่ไปใส่ตัง เออเอิ้นหาตังเบิ่งตัง เอิ้นดังๆตัง เออตัง ไปใส่ มีตังเอิ้นมีตังเนาะ เขาป้าหายแล้วคุณนาย จักไปปองได้ โอ้ย หาคุณนายบ่เห็นคุณนายเขาป่าแล้วพี่น้อง หาหนูบ่คุณนายหาล่ะ คุณนายไปหาหนู จับแก้มแม่มึง บรรยากาศยามเช้านะคะ เย็นพี่น้อง เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเด็กๆมาแล้ว คุณนายมายังมาแล้วมาแล้ว พ่อใหญ่อุ่นห้องเบิ่ง
โอ้เก็บขี้
เก็บขี้ ห้องบ่ได้ คุณนายคุณนายหนีเที่ยวตีล่ะฮะคุณนายหนีเที่ยวแล้วเออ บ่อยู่น้ำอุ่มเลย หืม ก็ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะฝากกดแชร์กดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว Aumboon สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ